สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการพยากรณ์ด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีพลังจิตสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะประจำเดือนเมษายนระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบหก เมษายนนี้ค่ะการพยากรณ์ของอาจารย์นะคะจะดูด้วยศาสตร์ไพ่อ่านตามพลังงานและจิตสัมผัสนะคะในเนื้อหาของไพ่สัมผัสแบบไหนจะอ่านตามนั้นนะคะฉะนั้นค่ะการพยากรณ์แบบนี้ค่ะจะเป็นศาสตร์ตะวันตกนะคะมันก็จะมีพลังงานทั้งบวกและลบค่ะถ้าเป็นพลังงานด้านลบค่ะก็ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะหรือทิ้งไปได้เลยค่ะอย่าไปคิดวิตกกังวลนะคะในผลการพยากรณ์ค่ะเพราะการพยากรณ์นี้จะไม่เป็นนะคะดวงชะตาหรือไม่ได้เป็นดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะนะคะฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเรามาเริ่มดูในเรื่องสถานการณ์ทั่วไปก่อนนะคะของชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะสถานการณ์ทั่วไปค่ะค่ะอ่านะคะมาตัดไพ่หนึ่งครั้งค่ะ อ่า เจ็ดใบค่ะนะคะไพ่ใบที่หนึ่งค่ะไพ่ใบที่สองค่ะไพ่ใบที่สามค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ ไพ่ใบที่ห้าค่ะไพ่ใบที่หกค่ะ ไพ่ใบที่เจ็ดค่ะไพ่สุดท้ายใบที่แปดนะคะเรามาเริ่มตั้งแต่ไพ่ใบแรกก่อนเลยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นพระราชานั่งบนบัลลังก์นะคะอ่าถ้าสื่อสารถึงอุปนิสัยนะคะรวมถึงความคิดความรู้สึกนะคะและด้านจิตวิญญาณของชาวราศีสิงห์ค่ะบุคลิกนะคะราศีสิงห์เนี่ยนะคะไพ่ใบนี้สื่อสารถึงคนที่มีอำนาจวาสนาค่อนข้างดีสติปัญญาสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะค่อนข้างมีบารมีค่อนข้างสูงนะคะมีสภาวะความเป็นผู้นำนะคะกล้าได้กล้าเสียนะคะเป็นคนตรงไปตรงมาค่ะนี่คือความหมายของไพ่โดยทั่วไปมีบุคลิกลักษณะนะคะเป็นผู้นำนั่นเองนะคะมักจะมีเพื่อนฝูง เยอะนะคะคนนับถือผู้หลักผู้ใหญ่รักหากเป็นข้าราชการพนักงานนะคะมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่รักเพราะขยันอดทนเป็นนักต่อสู้นะคะชอบการเรียนรู้ชอบการพัฒนาตนเองค่ะนะคะนี่คือด้านดีของนะคะสภาวะนะคะหรือนิสัยค่ะ ของไพ่ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ไพ่ใบนี้สื่อสารด้านความคิดความรู้สึกณตอนนี้ค่ะชาวราศีสิงห์นะคะอ่ะมักจะช่วงนี้ค่ะคุณนะคะมักจะมองถึงความก้าวหน้าการเติบโตการพัฒนานะคะอ่าและก็พยายามที่จะทำให้ครอบครัวคุณมีความมั่นคงมีความนะคะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนั่นเองนะคะช่วงนี้ค่ะนะคะก็เหมือนกับพระราชานะคะพยายามปกปักรักษาประเทศบ้านเมืองให้นะคะให้มีความสุขให้มั่นคงก็เหมือนตัวคุณเนี่ยแหละมีความรับผิดชอบในครอบครัวค่อนข้างสูงอยากให้ครอบครัวมีความสุขช่วงนี้คุณมักจะวนเวียนคิดสร้างเนื้อสร้างตัวทำให้ครอบครัวมีความสุขมั่นคงนะคะมั่งคั่งนะคะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์กันนี่คือสิ่งที่คุณมักจะคิดและไพ่ใบนี้ค่ะถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะเป็นไพ่อุดมสมบูรณ์เป็นไพ่แห่งแห่งความรุ่งเรืองค่ะรุ่งรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเป็นไพ่ด้านดีนั่นเองฉะนั้นชะตาโดยรวมของคุณค่ะ เนื่องจากบุคลิกลักษณะนี้นะคะ มักจะนะคะทำอะไรประสบความสำเร็จ หนึ่งถึงสิบหก นะคะ คุณจะมีสติปัญญาที่แก้ปัญหาและก็นำพาครอบครัวครอบครัวของคุณค่ะไปในทิศทางที่ดีค่ะ นี่คือความหมายของไพ่ในเรื่องของสติปัญญาความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินบ้างช่วงนี้ค่ะ การเงินมักจะมีหลากหลายเรื่องมารุมมาเล้าคุณเลย โดยเฉพาะช่วง หนึ่งถึงสิบหก ค่ะนะคะ อ่ะ ใกล้ ใกล้เทศกาลวันสงกรานต์แล้วค่ะ แน่นอนค่ะ ช่วงนี้คุณมักจะวนเวียนคิดเรื่องค่าใช้จ่ายการเงินที่คุณจะต้องจ่ายในช่วงเทศกาล ภาระปัญหาต่างๆค่ะ อุ้ย ปีใหม่แล้ว เสงสงกรานต์จะกลับบ้านจะทำนู่นทำนี่ โอ้โห รายจ่ายเยอะไปหมดเลย คุณจะวนเวียนคิดแบบนี้ค่ะ บางทียังไม่ทันใช้จ่ายเลยค่ะ มืดแปดด้านไปก่อนเลยค่ะ สถานการณ์การเงินนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คุณมักจะนะคะ กังวลไปล่วงหน้าค่ะ ถ้าเกิดคุณเจอสถานการณ์และกำลังเป็นอย่างที่อาจารย์บอกอยู่นี้นะคะ ไม่ต้องไปคิดล่วงหน้าค่ะ ตั้งสติทำบัญชีรายรับไว้รายจ่ายไว้ค่ะ เดี๋ยวคุณแก้ได้เองค่ะนะคะ ถ้าเกิดคุณกำลังมืดแปดด้านกับค่าใช้จ่ายที่ยังไม่เกิดขึ้นค่ะนะ ตั้งสติไว้ก่อนค่ะ ทำสมาธิไว้ก่อนค่ะ และรัดเข็มขัดไว้ค่ะ ก็คืออะไร ทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ คุณจะจ่ายอะไรตั้งงบประมาณไว้ค่ะ สำหรับ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบหก ค่ะ นะคะ และนะใช้จ่ายตามงบค่ะ การเงินคุณก็จะไม่มืดแปดด้านหรือไม่มีปัญหาตามมาค่ะ มาดูค่ะว่าการเงินที่มืดแปดด้านจะมีใครมาช่วยเหลือคุณหรือเงินจะเข้ามาในทิศทางไหนบ้างนะคะ อ่ะ มาดูค่ะนะคะ ตำแหน่งมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมเป็นยังไง โอ้โห ช่วงนี้การปาร์ตี้เบาๆลงไปบ้างค่ะ หากคุณเป็นชอบนะ หากคุณเป็นคนชอบนะคะ พบปะผู้คนเลี้ยงกินกันบ่อยนะคะ เบาๆบ้างก็ดีค่ะ เพราะมันก็อาจจะทำให้คุณมีรอยรั่วนะจากการพบมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคม เพราะลักษณะของคุณค่ะ ก็มักจะเป็นสายชอบเปย์ค่ะนะ เพื่อนฝูงมักจะเข้ามาหาคุณให้คุณคอยช่วยนะคะ เหลือเรื่องการเงินหรือนะคะ ชวนกันไปเฮฮาปาร์ตี้ก็อาจจะมีรายจ่ายไปกับการเลี้ยงสังสรรค์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงนะคะ ในช่วง หนึ่งถึงสิบหก คุณนะคะ อาจจะมีการไปพบปะเพื่อนฝูง และก็อาจจะใช้เงินเกี่ยวกับการเจอผู้คนค่ะ ฉะนั้นข้อแนะนำของอาจารย์ค่ะนะคะ ถ้าไปแล้วต้องใช้เงินเยอะหรือนะคะ ไปแล้วนะคะ มันมีแต่รายจ่ายตรงนี้ก็ลองวางแผนดูค่ะนะคะ เบาๆลงบ้างก็ดีค่ะ แต่ถ้าไปไปแล้วนะพบปะจ่ายและนะคะ มันเป็นโอกาสใหม่ๆจ่ายเพื่อธุรกิจจ่ายเพื่องานตรงนั้นจ่ายไปค่ะ อย่างเช่นการพบปะผู้คนมีการลงทุนเพื่อให้ได้เงินได้โอกาสใหม่ๆ ตรงนั้นคุณทำไปค่ะ ฉะนั้นค่ะนะคะ เป็นคำแนะนำของอาจารย์ค่ะ ก็ให้เลือกคบคนค่ะ คบมิตรดีพาไปหานะคะ สิ่งดีๆ คบนะคะ มิตรไม่ดีก็เลี่ยงไปค่ะนะคะ อย่างสุภาษิตค่ะ คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะคะพบคบคบพาลนะคะพาล พาไปหาเรื่องไม่ดีค่ะฉะนั้นก็ลองเอาไปปรับดูถ้าแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะช่วงนี้ถ้าเกิดคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ค่ะการพบปะผู้คนอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจจะนะคะหมายความว่ายังไงไปเจอหรือนะคะทำการค้าเนี่ยไปเจรจาต่อรองหรือทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยจะได้ดั่งใจเท่าไรหรือทำกำไรได้เพียงเล็กน้อยไม่ค่อยได้เป็นกอบเป็นกำดั่งดั่งที่คุณตั้งใจไว้ค่ะช่วงนี้นะคะการไปนัดเจอหรือการไปพบปะผู้คนเพื่อให้ได้ธุรกิจชิ้นใหญ่ๆการเงินมากขึ้นช่วงนี้อาจจะได้มาน้อยกว่าเดิมหรืออาจจะมีการใช้จ่ายไปเพื่อนะคะผลประโยชน์บางอย่างค่ะนี่ก็คือในเรื่องของนะคะการพบปะมิตรเพื่อนฝูงสังคมค่ะมาดูในเรื่องของครอบครัวบ้างไพ่ใบนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการจะทำอะไรใหม่ๆกันนะคะการจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรือวางแผนสิ่งใหม่ๆค่ะนะคะช่วงนี้ค่ะคุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์เกี่ยวกับการเดินทางมีเกณฑ์เกี่ยวกับการปรับอะไรใหม่ๆในอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยรวมถึงนะคะครอบครัวคุณค่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงร่วมกันคิดร่วมกันทำอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่นะคะปรับฮวงจุ้ยบ้านใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์หรือบางครั้งอาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เลยค่ะอ่านอกจากนี้ค่ะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการเดินทางด้วยค่ะคุณอาจมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้บินได้กลับไปภูมิลำเนาไปพบปะญาติพี่น้องครอบครัวนะคะอาไปขอพรท่านแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรเพราะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะนะคะเนื่องจากใกล้ถึงเมษายนนะคะอ่าคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษนะคะหรือไปพบปะ ญาติพี่น้องนะคะพ่อแม่ค่ะท่านก็ให้พรมาก็เหมือนกับเทวดาให้พรคุณมาค่ะก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะมาดูไพ่ต่อมาค่ะในเรื่องของความรักบ้างใครโสดอยู่ช่วงนี้ค่ะเป็นยังไงนะคะช่วงนี้ค่ะความรักความสัมพันธ์คุณค่ะนะคะสำหรับคนที่โสดนะมีเกณฑ์จะเจอคนหลากหลายคนเข้ามาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจค่ะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่าเพิ่งใจร้อนค่อยๆดูค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้ไปก่อนค่ะนะคะเพราะคุณมีโอกาสจะได้เจอได้เลือกนะคะหลากหลายคนค่ะสำหรับใครที่โสดอยู่ฉะนั้นค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาไปนะคะอาอย่านะคะอย่าเร่งรีบค่ะสำหรับใครที่เจอแล้วคบเป็นแฟนแล้วค่ะนะคะความรักค่อนข้างจะมีความก้าวหน้านะคะเพราะไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่แห่งการมองไปข้างหน้าการเติบโตการพัฒนาค่ะความนะคะความชัดเจนค่ะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์คุณทั้งคู่จะมีความชัดเจนมากขึ้นมีความก้าวหน้ามีการเติบโตมากขึ้นค่ะนะคะสำหรับใครที่คบกันนะคะอามีโอกาสที่จะเดินทางไปทำกิจกรรมร่วมกันด้วยนะคะสำหรับใครที่แต่งงานไปแล้วค่ะนะครอบครัวของคุณค่ะจะมีความเป็นปึกแผ่นค่ะจะมีการทำกิจกรรมร่วมกันทำงานร่วมกันหรือวางแผนนะคะสร้างความมั่นคงให้กับ นะคะ คุณทั้งคู่มากขึ้นค่ะนะคะ ครอบครัวคุณอาจจะมีแผนที่จะทำกิจการร่วมกันหรือทำอะไรหลากหลายอย่างเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มาดูในเรื่องของการงานบ้างค่ะ ใคร อ่า เป็นไพ่อัศวินนะคะ อ่า มีเหรียญอยู่นะคะ นั่นหมายความว่าเรื่องการงานกับสิ่งที่คุณทำการงานไว้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินก้อนไปท่องเที่ยวค่ะ ฉะนั้นช่วง หนึ่งถึงสิบหก นะคะ สิ่งที่คุณลงพักนะคะ เขาเรียกว่าลงทุนลงแรงเหนื่อยมาค่ะ จะทำให้คุณได้รับเงินนะคะ อ่า ได้รับตามนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังรอคอยค่ะนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความก้าวหน้าพัฒนาการเรียนรู้การเติบโตและการรอคอยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนจากสิ่งที่ที่คุณใช้ความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณค่ะมานะคะ รวมถึงคุณลงทุนไว้คุณทำกำไรได้ด้วย หรือคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายค้าขายแล้วได้เงินผลตอบแทนกลับมาค่ะ ฉะนั้น หนึ่งถึงสิบหก มีเกณฑ์ทำเงินได้จากสติปัญญาของคุณค่ะ คุณจะเห็นโอ โอกาสเห็นเงินนะคะ ค้าขายก็ได้เงินอย่าง อย่างที่คุณตั้งใจไว้ค่ะนะคะ อ่ะ ฉะนั้นความหมายนะคะ เรื่องของการงานคุณมีเกณฑ์นะคะ ได้เงินจากการทำงานที่ใช้สติปัญญาของคุณค่ะนะคะ มาดูต่อมาค่ะ มาดูไพ่สุดท้ายกันค่ะ ช่วงนี้ค่ะคุณมักจะลังเลนะคะ อ่า สงสัยหรือกำลังจะตัดสินใจบางเรื่องบางราวอยู่ค่ะนะคะ ซึ่งหมายความว่าคุณอาจจะเตรียมตัดสินใจหลาย ๆ เรื่องที่นะคะ มันยังไม่ชัดเจนอยู่ ถ้าเกิดคุณเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ อาจารย์จับใบนะคะ ไพ่เพิ่มมาอีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะนะคะ จะช่วยการตัดสินใจของคุณนะคะ หาก หากคุณกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้คุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หญิงค่ะ ปรึกษาผู้หญิงหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณรักค่ะ เขาจะให้คำแนะนำในสิ่งที่คุณกำลังกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือสิ่งที่คุณกำลังลังเลนะคะ ว่าจะตัดสินใจยังไงดี ก็เป็นคำแนะนำของอาจารย์ก็แล้วกันนะคะ ให้ปรึกษาผู้หญิงที่รักคุณที่คุณไว้ใจนะคะ อ่า ที่มีจิตใจดีๆเมตตานะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นผู้หญิงที่สูงอายุมากกว่าคุณนะคะ มีลักษณะเหมือนแม่คุณค่ะ เข้าไปปรึกษาหารือเขาค่ะ เขาจะให้คำแนะนำไม่ว่าจะธุรกิจหรือปัญหาชีวิตคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังรอการตัดสินใจได้ดีค่ะ นี่คือความหมายของไพ่นะคะ เรามาดูต่อมาค่ะ สถานการณ์ของการเงินกันบ้างค่ะ สถานการณ์การเงินของชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะ อ่า มาดูกันค่ะ ด้วยไพ่เจ็ดใบนะคะ การดูสถานการณ์การเงินนะคะ เป็นศาสตร์ของตะวันตกนะคะ ซึ่งจะมุ่งเน้นนะคะ อ่า ให้นะคะ ดูอดีตอนาคตปัจจุบันและสถานการณ์ณปัจจุบันสิ่งที่เจอนะคะ รวมถึงข้อแนะนำค่ะ ผ่านหน้าไพ่นะคะ อ่า ถ้าพลังไพ่ออกมาไม่ดีตรงนี้ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะ อาจารย์จะอ่านด้วยจิตสัมผัสของอาจารย์หรือนะคะ อ่า สภาวะอารมณ์อาจารย์มันอ่านได้แบบไหนอาจารย์จะอ่านตามนั้นนะคะ มาดูกันค่ะ เรื่องของการเงินค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งค่ะนะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ ไพ่ใบที่สามค่ะ ไพ่ใบที่สี่ค่ะ ไพ่ใบที่ห้าค่ะ ไพ่ใบที่หกค่ะ ไพ่ใบสุดท้ายเลยนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ อาจารย์จะอ่านด้วยคำแนะนำด้านจิตวิญญาณเป็นหลักเลยนะคะ อ่า ด้านจิตวิญญาณเป็นหลักนะคะ มาดูไพ่ใบนี้เลยนะคะ ไพ่ใบนี้ต้องบอกก่อนนะคะ เห็นไพ่ใบนี้อย่าตกใจและกลัวค่ะนะ บางคนดูนะคะ ศาสตร์ไพ่ยิปซีมานานเก่งกว่าหมอดูอีก <laughs> พยากรณ์เองได้เลยนะคะ อ่ะ บางคนค่ะนะคะ อ่ะ สำหรับการดูดวงผ่านหมอดู หมอดูทุกคนค่ะจะอ่านด้วยจิตสัมผัสของตัวเองประกอบเข้าไปด้วยนะคะ บวกกับประสบการณ์ของแต่ละคนค่ะ ฉะนั้นก็อาจจะอ่านนะคะ ซึ่งการอ่านคือศิลปะแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะ อาจารย์จะอ่านในตำแหน่งนี้จะหมายถึงความคิดค่ะ สถานการณ์เกี่ยวกับความคิดความรู้สึกค่ะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลับหัวค่ะ และมีสัญลักษณ์นะคะ อ่า สัญลักษณ์นะ ตรงนี้จะหมายถึงญาณทัศนะค่ะ ส่วนสัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ จะหมายถึงนะเครื่องหมายกากบาทนะคะ ฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คุณมักจะวนเวียนคิดวิตกกังวลนะคะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องการเงินค่ะ วง วนเวียนคิดวิตกกังวลเรื่องการเงินค่ะนะคะ การเงินที่คุณแบกรับภาระไว้นะคะ อ่า การเงินที่คุณจะต้องมีการใช้จ่ายค่ะนะคะ จะวนเวียนกังวลเรื่องการเงินค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่แม้คุณจะกังวล แต่สัญลักษณ์นะคะที่เป็นญาณทัศนะอยู่ที่ศีรษะสื่อถึงอะไรสติปัญญาค่ะ คุณจะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีด้วยสติปัญญา และเนื่องจากชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีสติปัญญาดีมีบุญบารมีเก่ามักชอบทำบุญนะมีจิตใจที่ดีนะคะ อ่า ความเฉลียวฉลาดของคุณนี่แหละแม้คุณจะมีปัญหาการใช้จ่ายแต่คุณก็จะแก้มันได้ค่ะ เนื่องจากชาวราศีนะคะสิงห์เนี่ยนะคะ อ่า ไพ่ใบนี้ค่ะนะคะ บางทีค่ะคุณนะคะนะมันจะเกี่ยวข้องอารมณ์คุณด้วยค่ะ ความคิดของคุณนะคะ บางทีค่ะ การตัดสินใจของคุณมันจะเกี่ยวกับอารมณ์และความคิดที่ใจร้อนเกินไป และก็สร้างปัญหาตามมาด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ หากนะคะ ตอนนี้คุณกำลังคิดอยู่แล้วก็กำลังร้อนกำลังกังวลค่ะ ก็ให้ปรับอารมณ์คุณไว้ค่ะ เพราะอารมณ์เนี่ยจะส่งผลนะคะ ต่อการตัดสินใจค่ะนะคะ สติปัญญาที่นะคะ ที่สงบนิ่งของคุณนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดดีค่ะนะคะ สติปัญญาที่มีความสงบนิ่งมีสมาธิตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณเห็นโอกาสเห็นหนทาง และทำให้คุณทำเงินได้มีเงินเข้ามาค่ะนะคะ ฉะนั้นค่ะ ถ้าช่วงนี้คุณกำลังวนเวียนคิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินปัญหาการเงินค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะ หนึ่งถึงสิบหก นะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีรายจ่าย เนื่องจากเป็นเทศกาลปีใหม่ไทยค่ะ ก็อย่าไปกังวลไปล่วงหน้าค่ะ ก็นะคะ อย่าไปคิดล่วงหน้าค่ะ ยิ่งคิดมากๆนะคะ ก็อาจจะตัดสินใจ ผิดพลาดได้ค่ะ ใจเย็นๆตั้งสติสวดมนต์ทำสมาธิค่ะ เพราะสมาธิจะช่วยคุณมีสติ และคุณจะเห็นวิธีการเองนะคะ นี่ก็คือข้อแนะนำของอาจารย์บวกกับอาจารย์ดูหน้าไพ่ค่ะ มาดูในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงไพ่ใบนี้ค่ะเป็นไพ่ The Death แม้จะเป็นไพ่ที่ไม่ดีแต่แฝงไว้ด้วยดีค่ะนะคะไพ่ใบนี้ค่ะเป็นไพ่ The Death ก็จริงแต่มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในเนื้อหาของไพ่ด้วยค่ะนั่นหมายความว่าบางทีค่ะคุณเจอสถานการณ์เงินเนี่ยนะคะโอ้โฮค่าใช้จ่ายเยอะเลยในสในอดีตที่ผ่านมาหรือบางครั้งเนี่ยมืดแปดด้านหรือนะคะค่ะมีปัญหาการเงินเลยหรือทุกข์เลยหรือเดือนชนเดือนเลยนะคะหรือคุณทำธุรกิจโอ้โฮรายจ่ายเยอะหมุนเลยหรือน็อกเลยช่วงนั้นต้องรัดเข็มขัดหนักเลยถ้าเป็นนักธุรกิจนะคะปัญหาค่าใช้จ่ายมาเต็มเลยรัดเข็มขัดหรือเจอสถานการณ์บางเรื่องบางราวเกี่ยวกับการเงินของคุณค่ะนะคะแย่เลยแต่ส่วนใหญ่ก็ผ่านมาได้ด้วยอะไรรู้ไหมคะ ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีเก่าคุณค่ะนะคะไพ่ใบนี้ค่ะเป็นนะคะบาทหลวงนะคะกำลังร้องขอความช่วยเหลือบาทหลวงกำลังช่วยเหลือชีวิต มนุษย์นะคะ นะคะช่วยเหลือคนนะคะอ่านะคะคนตายนั่นเองนะคะยมทูตค่ะกำลังจะมาเอาชีวิตนะคะหรืออ่าวิญญาณคนตายแต่บาทหลวงค่ะมาขอ ชีวิตไว้ค่ะมาขอชีวิตไว้ค่ะนั่นหมายความว่าชะตาคุณเรื่องการเงินมักจะนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ในอดีตที่ผ่านมานะคะถึงจะช็อตยังไงคุณก็หาทางรอดมาได้ทุกทีค่ะมาจากอะไรบุญกุศลบารมีเก่าของคุณนั่นเองนะคะบารมีเก่าคืออะไรบุญกุศลที่คุณทำไว้นะคะเวลานะคะคุณจะช็อตคุณก็มักจะมีคนเข้ามาช่วยค่ะบารมีเนี่ยหมายถึงนะคะบุญกุศลก็จะส่งผ่านมาจากคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณค่ะฉะนั้นนะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะมาดูสถานการณ์อนาคตกันบ้างค่ะสิ่งที่คุณจะเจอในเรื่องของการเงินค่ะแน่นอนค่ะเป็นไพ่ดาบนั่นหมายความว่าการเงินค่ะคุณมีวางแผนรอบคอบคุณก็แก้ปัญหาได้ค่ะการเงินก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแม้จะเป็นช่วงปีใหม่ไทยคุณก็ผ่านไปได้ค่ะนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกการเงินของคุณค่ะยังมีให้ใช้ยังมีให้จ่ายฉะนั้นคุณจะแก้ปัญหาเรื่องการเงินไปได้อย่างสบายนะคะสรุปนะคะสถานการณ์การเงินในระยะนี้ที่คุณจะต้องเจอเลยนะคะสถานการณ์นะคะเป็นไพ่ดาบถือมงกุฎหมายความว่านะคะหากคุณมีสติคุณต่อสู้ทำตามระบบระเบียบของคุณใช้จ่ายมีวินัยนะคะและเงินนะคะที่คุณเหนื่อยจากการทำงานมานะคะเหนื่อยน้ำพักน้ำแรงที่คุณเหนื่อยอย่างสาหัสคุณมีเกณฑ์นะคะสถานการณ์เร็วๆนี้ค่ะนะคะอย่าอยู่เยอะเฉยๆนะคะไพ่ใบนี้อยู่เฉยไม่ได้ค่ะลุยนะคะลุยขยันอดทนคุณก็จะได้เงินมานั่นหมายความว่าเหนื่อยของคุณค่ะทำให้คุณได้มงกุฎก็คือเงินฉะนั้น หนึ่งถึงสิบหก คุณมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการเงินจากน้ำพักน้ำแรงความสามารถของคุณค่ะนะคะนี่คือความหมายของไพ่ หนึ่งถึงสิบหก คุณมีเกณฑ์ได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของคุณค่ะฉะนั้นเหนื่อย เหงื่อออกนะคะเหนื่อยน้ำพักน้ำแรงคุณเหนื่อยและไม่สูญเปล่าค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ให้คำแนะนำคำปรึกษาระวังอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวโมโหง่ายใจร้อนอย่าเชื่อคนง่ายอย่าใจใหญ่ช่วยเหลือคนจนคนตัวเองเดือดร้อนค่ะเป็นคำแนะนำของอาจารย์นะคะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ความขัดแย้งการทะเลาะความ การทะเลาะอารมณ์ร้อนฉุนเฉียวนะคะฉะนั้นก็เป็นไพ่แนะนำนะคะข้อที่จะช่วยคุณได้นะคะนะคะไม่ให้คุณผิดพลาดเรื่องการเงินอารมณ์ร้อนจ่ายตามอารมณ์ นะคะชอบเปย์ชอบช่วยเหลือคนนะคะหรือจ่ายนะคะจ่ายอะไรที่ไม่มีวินัยค่ะก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินลักษณะแบบนี้นะคะเพราะจะทำนำพาปัญหามาให้นั่นเอง มาดูค่ะผู้ที่จะช่วยเหลือคุณได้เลยนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ตึกถล่มค่ะช่วยเหลือคุณได้เลยคือสติกับอารมณ์คุณนะคะสิ่งที่จะช่วยเหลือคุณเนี่ยไม่ใช่คนอื่นเลยคือตัวอารมณ์ของคุณค่ะคุณควบคุมอารมณ์คุณได้เรื่องการเงินคุณก็จะฉลุยค่ะเงินก็จะไม่มีปัญหาค่ะเพราะส่วนใหญ่ที่ผ่านมาของคุณค่ะการเงินคุณจะมีปัญหาก็เรื่องของอารมณ์คุณค่ะเพราะจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดอารมณ์ที่คุณตามใจตัวเองอารมณ์ที่คุณอาจจะนะคะอาบางทีนะคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำเลยและมันก็มีปัญหาตามมาทีหลังไพ่ใบนี้จึงบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณจะผ่านไปได้เรื่องการเงินในเดือน หนึ่งถึงสิบหก เรื่องอารมณ์นะคะอารมณ์สติปัญญาของคุณค่ะและคุณจะผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ค่ะสรุปแล้วนะคะเรื่องของการเงินช่วงนี้คุณมักจะลังเลสงสัยหรือนะคะกำลังวิเคราะห์นะคะอ่าด้วยเหตุด้วยผลอยู่ค่ะว่าการเงินในช่วงนี้ค่ะจะตัดสินใจยังไงดีนะคะช่วง หนึ่งถึงสิบหก มันจะได้เงินมาไหมกำลังรอคอยเรื่องการเงินจะทำสิ่งนี้ดีไหมไม่ทำสิ่งนี้ดีไหมในช่วงนี้ค่ะเงินมันจะเข้ามาไหมกำลังสถานการณ์จะเป็นลักษณะแบบนี้การวิเคราะห์การนะคะการกำลังหาเหตุผลหรือกำลังรอตัดสินใจอยู่อย่างไม่แน่ใจไม่ชัดเจนในเรื่องของการเงินค่ะความหมายของไพ่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะอาจารย์ก็จะแนะนำนะคะเป็นไพ่แนะนำเรื่องอารมณ์คุณเลยหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิค่ะเพราะสมาธินะคะมันจะช่วยคุณมีสติค่ะและคุณก็จะตัดสินใจด้วยสติที่ถูกต้องค่ะการเงินก็จะไม่มีปัญหาค่ะนะคะอ่าและโอนะโอกาสต่างๆก็จะเข้ามาง่ายขึ้นสิ่งที่คุณไปลงแรงนะคะคุณก็จะ สำเร็จโอกาสต่างๆคุณจะมองเห็นค่ะเพราะสติสมาธินี่แหละจะทำให้คุณเห็นโอกาสเงินก็จะเข้ามามากขึ้นนะคะอ่านั่นก็คือข้อแนะนำของอาจารย์นะคะสรุปนะคะการเงินยังมีให้ใช้อยู่ในช่วงเดือนเมษายนค่ะนะคะอ่ะนี่ก็คือการพยากรณ์ของอาจารย์นะคะด้วยศาสตร์ไพ่ยิปซีศาสตร์นี้นะคะส่วนใหญ่จะเป็นการดูสถานการณ์และอ่านด้วยคำแนะนำจิตสัมผัสของ ครูอาจารย์นะคะอ่าที่ดูดวงเป็นหลักเลยนะคะฉะนั้นอาจารย์จะอ่านในเชิงแนะนำมากกว่านะคะใครชอบก็สามารถที่จะรับไปปรับไปใช้ได้ถ้าไม่ชอบเราทิ้งไปได้เลยค่ะหรือถ้าเราโอ้อาจารย์หนูเงินหนูไม่ขาดมือไม่มีปัญหาหนูก็ผ่านไปได้เลยค่ะไม่ต้องกังวลเพราะมันเป็นแค่ สถานการณ์เกณฑ์ทั่วไปไม่ได้เจาะนะคะจงดวงของใครโดยเฉพาะค่ะนะคะสำหรับการพยากรณ์ของอาจารย์ค่ะก็คงจะพยากรณ์เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับ หนึ่งถึงสิบหก ค่ะอาจารย์จะปิดท้ายนะคะเนื่องจากนะคะใกล้จะถึงปีใหม่ของไทยค่ะก็อยากอยากจะนะคะส่งสิ่งดีๆให้เพื่อนๆทุกท่านค่ะการที่เพื่อนๆมาชมอาจารย์จนถึงตอนท้ายตอนนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะนะทุกสิ่งทุกอย่างเราชอบดูดวงนะคะหมอดูก็มีเยอะด้วยฉะนั้นเนี่ยพลังงานมันดึงดูดเข้าหากันค่ะนะคะคุณดูจนถึงตอนท้ายนะคะอาจารย์ก็ขออวยพรค่ะนะคะขอให้บารมีครูบาอาจารย์ค่ะนะคะขออวยพรให้กับเพื่อนๆทุกท่านที่ชมอาจารย์จนถึงตอนนี้ค่ะ นะคะขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสากลโลกนี้ค่ะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะอ่าถ้าจะเดินทางไกลก็ปลอดภัยนะคะกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นก็ขอให้ทุกท่านค่ะมีแต่ความสุขมีแต่ความโชคดีค่ะปลอดภัยทุกด้านค่ะและก็ขอให้ทุกท่านค่ะมีดวงจิตดวงใจนะคะอ่านะคะเข้าถึงจิตวิญญาณตัวตัวตนระดับสูงค่ะนะคะอ่าเกิดผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานค่ะและมีดวงตาเห็นธรรมค่ะเพราะสิ่งที่จะนำพาชีวิตเรานะคะนะคะมีแต่เรื่องดีๆคือดวงตาที่เห็นธรรมภายในตัวเองค่ะและขอให้ทุกท่านค่ะมีแต่ความโชคดีทุกๆด้านที่ปรารถนาอันเป็นสิ่งดีงามค่ะนะคะก็มีทั้งด้านดีเรื่องงานเงินความรัก นะคะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะสำหรับการพยากรณ์นะคะ อาจารย์จะปิดท้ายนะคะทุกคลิปเลยในเรื่องของคอร์สออนไลน์ค่ะเป็นการปิดท้ายหลังคลิปนะคะสำหรับท่านที่นะคะชอบศาสตร์โหราศาสตร์นะคะมองหางานอดิเรกงานนะคะที่จะเป็นงานเสริมต่างๆค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะอาจารย์ก็มีคอร์สในเรื่องของออนไลน์สอนไพ่ยิปซีนะคะศาสตร์ไพ่ยิปซีนะคะจะเป็นศาสตร์นะคะและศิลปะค่ะเพราะศาสตร์ไพ่ยิปซีจะเป็น จะเป็นศาสตร์เน้นอ่านพลังงานหน้าไพ่นะคะนะคะนอกจากความหมายหน้าไพ่นะคะยังเป็นเรื่องศิลปะด้วยค่ะศิลปะจะเป็นเรื่องของการอ่านไพ่ด้วยจิตสัมผัสของ หมอดูค่ะซึ่งอาจารย์จะมีสอนนะคะในเรื่องของความหมายไพ่ศิลปะในการอ่านและจิตสัมผัสของไพ่ยิปซีนะคะในหลักสูตรที่หนึ่งค่ะสำหรับท่านที่สนใจศาสตร์ไพ่ยิปซีค่ะกำลังมองหา นะคะ หรือกำลังอยากจะเรียนรู้ศาสตร์ไพ่ยิปซีค่ะ ในคอร์สนี้เรียนครั้งเดียว สาม หลักสูตรค่ะ ในยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลค่ะ เราต้องเรียนรู้เรื่องการทำงานออนไลน์ด้วยค่ะ อย่างอาจารย์ค่ะ เข้ามาทำงานออนไลน์ช่วงแรกๆค่ะ ไม่ถึงหนึ่งเดือนคนติดตามหลักพัน ไม่ถึงสามเดือนจับเงินหลักแสนได้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ค่ะจะสอนอยู่ในหลักสูตรที่สองค่ะ สอนตั้งแต่พื้นฐานให้คุณรู้วิธีการทำงานออนไลน์ และสอนคุณค่ะช่องทางสร้างรายได้มีอะไรบ้างให้กับคุณค่ะ จากประสบการณ์อาจารย์ค่ะนะคะ สอนให้คุณเป็นครูเป็นโค้ชด้วยนะคะ การจัดคอร์สออนไลน์ การสอนคนผ่านออนไลน์ สอนแบบไหนนะคะ ตั้งแต่โพสต์ขายจนการนะคะ มาทำคอร์สขายค่ะ ก็จะสอนอยู่ในหลักสูตรที่สองนะคะ ตัวอย่างรายได้ในยุคนี้ค่ะ การดูดวงส่วนตัวค่ะ คุณสามารถดูดวงผ่านมือถือได้เลยค่ะนะคะ คุณอยู่ที่ไหนก็ได้ คุณก็สามารถดูดวงได้ค่ะนะคะ นี่คือรายได้ที่หนึ่งค่ะ รายได้ที่สองคือการเป็นครูเป็นโค้ชอาจารย์ตัวนี้เนี่ยแหละ ที่จะทำให้คุณจับเงินหลักหกได้ค่ะ การโค้ชคน การสอนคน การเป็นที่ปรึกษาค่ะ เพราะถ้าเกิดคุณแค่ดูดวงธรรมดาค่ะ รายได้จะจับเงินหลักหกหลักเจ็ดช้ามากหรืออาจจะไม่ถึงด้วยนะคะ ที่จะทำให้คุณจับเงินหลักหกหลักเจ็ดได้คือการเป็นโค้ชค่ะ เป็นครูที่ปรึกษาค่ะ ซึ่งอาจารย์จะมีสอนไว้ด้วยค่ะนะคะ ส่วนรายได้อื่นๆมีอีกเยอะค่ะ อย่างเช่นการทำคลิปดูดวงฟรีให้คนค่ะ คุณจะมีรายได้ค่าโฆษณาค่าคะแนนของขวัญต่างๆ ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียค่ะ อย่างเช่น YouTube ค่าโฆษณาค่ะ Facebook ค่ะนะคะ ตรงนี้นี่แหละหมอดูหลายคนค่ะนะคะ ก็มาทำเฉพาะคอนเทนต์ดูดวงฟรีค่ะ ก็มีรายได้ไม่ต่ำกว่าหลักห้าค่ะ ตรงนี้อยู่ที่เราขยันทำคลิปค่ะนะคะ อยู่ที่เราขยันทำคลิปนะคะ ทำเยอะคนดูเยอะก็มีรายได้เยอะตามมาค่ะนะคะ ตรงนี้มาจากประสบการณ์อาจารย์เลยนะคะ อ่ะ ไม่ต่ำกว่าหลักห้าค่ะนะคะ หลักสูตรที่สองค่ะ หลักสูตรที่สองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มีหลักสูตรที่สามเป็นเรื่องจิตวิญญาณกับไพ่ยิปซีค่ะ จะมีการสอนเทคนิคการอ่านพลังงานนะคะ และก็การให้คำแนะนำนะคะ ผ่านไพ่ยิปซีค่ะ นี่คือทั้งสามหลักสูตร ใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่านไลน์เข้ามา หรืออ่านรายละเอียดเนื้อหาของคอร์สนะคะ ผ่านไลน์ค่ะนะคะ หรือใต้คลิปนี้ค่ะนะคะ ที่ใต้คลิปค่ะ กดเข้าไปที่ใต้คลิปนะคะ จะมีรายละเอียดเนื้อหาของคอร์สออนไลน์ ก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ หรือเข้าไปที่ไลน์ค่ะ ในไลน์จะมีคอร์สที่ให้บริการอยู่ค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่คอร์สให้บริการค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูในเนื้อหารายละเอียดได้ค่ะ หรือสอบถามอาจารย์มาก็ได้ค่ะ อาจารย์ก็จะส่งลิงก์ไปให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ